ต้อนรับเข้าสู่ SMC Custom Trader กันนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมเราจะมาวางแผนการเทรดคู่ทองคำกันนะครับสำหรับวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับวันที่ 9 นะครับผม ที่ถึงนี้นะฮะโอเค นะครับผมหลังจากสัปดาห์ที่แล้วเนาะเอามาดูแผนสัปดาห์ก่อนนะครับว่าเฮ้ย มันเป็นไปตามที่เราวางแผนหรือวิเคราะห์กันไว้หรือเปล่านะครับผมก็จะกลับมาใน 15 นาทีนะครับผมหลังจากที่ผมไล่โครงสร้างเสร็จนะครับผมก็จะแนบแผนการเทรดเอาไว้เพื่อนๆนะครับก็คือชุดนี้ นะครับผมชุดนี้นะฮะ ชุดนี้นะฮะ ชึบ ทีนี้เรามาดูช่วงราคาของการ pullback ลงมาเนี่ยนะครับผม ชุดนี้เนี่ยราคาเนี่ย เทรนย่อยของขาลง 15 นาทีนะฮะ pullback ลงมาแล้ว ผมได้บอกไว้ว่าถ้าผมจะ sell เนี่ยผมจะรอให้ราคาเนี่ย break demand ตรงนี้ได้ก่อนถึงจะ sell นะครับแต่ถ้าจะ buy ผมจะรอให้ราคาเนี่ยขึ้นมา break supply ชุดนี้แล้วผมจะ buy นะครับสุดท้ายก็ได้แผน buy นะครับผมแผน buy นะฮะก็แต่จะเป็นการเทรดในจังหวะของราคาเนี่ย ผมไม่ได้ไล่ราคาหรือไม่หา setup เทรดตามนะครับผมจะรอให้เขาย่อลงมาก่อนนะครับแล้วก็ค่อยเทรดนะครับ ตามเดิมเลยนะครับผมก็คือชุดนี้นะฮะ ถ้าเราดูดีๆนะครับจะมี โซนเนี่ยอยู่ด้วยกันนะครับผมใกล้กัน2โซนนะฮะก็ถ้าโซน demand เนี่ยอยู่ใกล้กัน2โซนก็มีโอกาสโซนใดโซนหนึ่งเป็น inducement นะครับผมแล้วก็มา mitigate demand ตรงนี้นะฮะถ้าเราดูใน 30 นาทีก็จะเห็นได้ชัดนะครับผม แล้วก็มี fair value ด้วยแต่ผมไม่ได้ใช้ fair value ในการเทรดนะครับผม ก็จะได้ชุดนี้ในการเทรดราคาลงมา liquidity sweep POI เป็น range inducement นะครับหลังจากนั้นนะครับผมหลังจากนั้นรออะไรรอ PPL ที่ส่งราคาลงมา liquidation ได้เห็นปะสร้าง equal low เป็น pullback inducement เป็น pullback inducement สร้าง equal low ทิ้งไว้นะฮะเกิดการ liquidation ลงมานะครับ equal low liquidation ลงมาปุ๊บทีเนี้ยเราจะหาอะไรเราจะหา supply zone ที่ส่งราคาลงมา liquidation อย่างเช่นอย่างตัวอย่างที่โมเดลที่ผมเคยสอนทุกคนไปใน EP ที่แล้วนะครับใน 2 อาทิตย์ก่อนนะครับผม EP 1 EP 2 นะครับ แล้วก็หลังจาก supply ชุดนี้โดนทำลายแล้วก็มาหาโซนนะครับที่เป็นโซนที่ยังไม่เกิดการใช้งานแล้วก็เป็น flip zone นะครับ เราก็จะได้โซนนี้นะครับวาดในรูปแบบของ pivot zone ตรงนี้ เป็น demand pivot zone ตรงนี้นะครับหรือ จะเอาตรงนี้เลยก็ได้นะครับแต่ไอ้ถ้าเราเอาตรงนี้ชุดนี้ ราคาเนี่ยมันโดน mitigate ไปแล้วนะครับผม แต่ก็ได้นะครับแต่ว่าชุดแรกตรงนี้เราจะไม่ได้ buy ขึ้นไป เราจะได้ชุดที่ 2 ตรงนี้ลงมานะครับผมแต่ผมเลือกตรงนี้นะฮะผมเลือกตรงนี้ นะครับผม เลือกตรงนี้ในการเข้าเทรดในชุดแรกไปนะครับก็คือชุดนี้ มา mitigate ปุ๊บก็เข้าไปใน lower time frame นะ5นาทีหรือ1นาทีก็ได้นะครับผม อันนี้ขอ recap ก่อนแล้วกันนะ ชุดนี้นะครับผมจะได้เข้าเทรดช่วงของแท่งตรงนี้นะครับผมก็คือผมจะเทรดแบบ buy stop นะครับรอให้แท่งตรงนี้มา mitigate เสร็จสิ้นก่อนแล้วก็ แท่งเทียนแท่งสุดท้ายที่ต่ำที่สุดปิดแล้วผมจะตั้งออเดอร์ buy stop นะครับ stop loss ก็ไม่เกิน600จุดก็ประมาณ500นะ อีกโซนตรงนี้นะ R ก็1ต่อ3นะครับผมประมาณนี้1ต่อ 3.3 นะฮะ จะพอดีขนาดของเรานะครับผม ประมาณนี้นะฮะก็ได้ไปนะครับช่วงนี้นะครับผมโอเคอันนี้คือแผนของวันจันทร์ที่ผมได้วางไว้นะฮะ ก็ได้เซตนี้ไปนะแต่อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยผมไม่ค่อยได้เข้าเทรดเท่าไหร่นะครับเพราะผมไม่มีเวลาดูกราฟเท่าไหร่นะครับผมนานๆก็ ยุ่งกับชีวิตประจำวันนะครับก็เลยไม่ได้เทรด มากเท่าที่ควรนะครับก็เทรดแค่2-3 setup นะครับที่ได้เทรดไปนะก็มีไม้โดน stop loss ด้วยนะฮะสำหรับที่แล้วนะโดน stop loss ไปก็ cover กันนะก็ สรุปผลรวมก็ยังเป็นบวกอยู่นะครับก็ไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่นะครับผมโอเค เรามาดูแผนการเทรดวันนี้กันนะครับเพื่อนๆโอเค เดี๋ยวผม พาเข้ามาใน4ชั่วโมงเลยแล้วกันนะครับ4ชั่วโมงเราก็จะเห็นว่าโครงสร้างในฝั่งของสวิงก็ยังเป็นที่เดิมนะ ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะเป็นในฝั่งของ bullish นะครับผม swing high นะฮะ swing low นะฮะราคาเนี่ยยังคง sideway อยู่ในกรอบ range ราคาบริเวณ swing low กับ swing high ชุดนี้อยู่ นะครับผมยังไม่เบรกไปไหนนะฮะทีนี้เรามาดูนะฮะ ในช่วงของที่ราคาเกิดการ consolidation เนี่ยเราจะเทรดยังไงนะฮะ โอเค เราได้สวิงแล้วนะก็เหมือนเดิมทุกคลิปทุก EP ก็หาในส่วนของ internal โอเค internal เป็นอะไร internal เป็น bearish แต่สวนทางกับเทรนหลักนะก็ ถ้ามันยัง sideway ก็โฟกัสในฝั่งของ internal ไปก่อนนะครับผม จนกว่า internal จะพังนะครับผมแล้วก็ราคาได้ขึ้นมา mitigate บริเวณของExtreme Supply Zone นะครับชุดนี้นะครับผม แล้วราคาขึ้นมาเป็นเทรนย่อยของ internal นะครับเขาเรียกว่า internal of internal หรือ small นะครับโครงสร้างย่อยของ internal อีกทีหนึ่งนะครับผม โอเคทีนี้ราคาเนี่ยก็ มากลับตัวตรงนี้นะตอนแรกกลับตัวตรงนี้นะครับแต่ สุดท้ายแล้วกลายเป็นอะไรกลายเป็น false break เมื่อกลายเป็น false break ปุ๊บราคาสร้าง โครงสร้างขึ้นมาใหม่ แล้วกลับตัวเนี่ยราคากลับตัวบริเวณของ POI ที่เป็น extreme zone ซึ่งมีนัยสำคัญของการที่จะเข้าเทรดนะครับผม ทีนี้เรามาดูโครงสร้างของ4ชั่วโมงกันแล้วมาหาโซนกันนะว่ามีโซนไหนบ้าง หลังจากที่ขึ้นมาเนี่ย เบรกตรงนี้เป็น BOS แล้วก็ CHoCH ทีนี้โครงสร้างหลักของ internal ไม่ใช่โครงสร้างหลักโครงสร้างของ internal กับโครงสร้างของ internal of internal เนี่ยกลับมาในทิศทางเดียวกันแล้ว ราคาเนี่ยมีโอกาสที่จะวิ่งลงมาได้ แต่มันมีด่านหนึ่งที่ยังไม่เกิดการ mitigation อยู่นะครับ ก็คือชุดนี้นะครับชุดนี้นะครับผมชุดนี้พร้อมมี range inducement มี demand อยู่เหนือด้วยแต่ว่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ มี gap ด้วยตรงนี้นะฮะอ่ะตรงนี้จะเป็น demand ที่รอรับราคาอยู่ใกล้ๆกันอ่ะผมวาดเป็นกรอบเต็มแล้วกันชุดนี้ โอเคอ่ะมี demand รอรับราคาอยู่ข้างล่างนี้อยู่นะครับผมก็ ถ้าราคาเนี่ย ตอนนี้นะฮะ supply เนี่ย respect อยู่นะราคายังคงทำความเคารพ supply อยู่ทีนี้ ผมจะมาหาโซนที่เป็นโซนสำคัญของ4ชั่วโมงไว้ให้นะฮะก็คือชุดนี้นะครับผม ชุดนี้นะเป็น flip zone ในส่วนของ supply zone นะครับ เป็น supply flip นะครับผมที่ยังเป็น unmitigated ไม่เกิดการใช้งานนะฮะแล้วก็โซนนี้นะฮะโซนนี้เกิดการมาดูเงื่อนไขของการดูโซนหนึ่งระยะของการ sideway หรือทำ consolidation กี่แท่งประมาณ4แท่งราคา4แท่งราคาประมาณกี่ชั่วโมงใน4ชั่วโมงนะครับผมสี่แท่งนั้นก็ถือว่าน้อยนะฮะอย่างมากเนี่ยไม่เกิน6แท่งนะ อันเนี้ยอยู่ในระดับของstrong แล้วกัน strong base แล้วกัน แล้วก็พุ่งออกมาแบบ imbalance ส่งราคาออกมา change of character ได้ก็เป็น strong imbalance แล้วโซนนี้ก็จะเป็นโซน unmitigated ที่ยังไม่เกิดการใช้งานด้วยซ้ำก็เป็นโซนที่มีนัยสำคัญที่เราจับตามองที่เราเฝ้ามอง หรือเรียกง่ายๆว่า POI หรือ Point of Interest นะครับให้เราได้ใช้งานทีนี้โซนนี้ก็เหมือนกันผมให้ราคาก่อน ชุดนี้โซนนี้นะฮะจะเป็นโซนที่เรารอในการหาโมเดลในฝั่ง sell ย้ำนะหาโมเดลในฝั่ง sell ผมจะไม่เทรดด้วยการเทรดแบบ aggressive ที่จะราคามาถึงโซนแล้วจะทำการเทรดเลย ผมจะรอโมเดลก่อนนะครับ เพราะว่าถึงโซนมันจะสวยแค่ไหนดีแค่ไหนก็ตามนะครับ มันก็มีโอกาสที่จะแหกได้เสมอนะครับเพื่อนๆมันไม่มีอะไร100%ในตลาดนี้นะครับ ไม่มีอะไร100%ถึงต้องรอโมเดลการเทรดเพื่อให้การเทรดเราเนี่ยมันเกิดการสร้าง low risk per trade ให้กับเรานะครับผมให้มันบีบกรอบ low risk per trade นะครับถึงจะขาดทุนถึงเรารอโมเดลการเทรดแล้วถึงจะแพ้อาจจะขาดทุนแต่ก็ขาดทุนไม่เยอะนะครับถ้าเทียบกับเราเข้าโซนตรงนี้เลยแล้วก็ stop loss เต็มโซนตรงนี้นะครับระยะมันค่อนข้างที่จะกว้างแล้วก็ aggressive เกินไปนะครับโอเค อันนี้จะเป็นโซนของฝั่ง buy ก็คือตรงนี้นะฮะเหมือนกันนะครับผมเป็นsupply ของเป็น demand ของ4ชั่วโมงเหมือนกันนะครับผมทีนี้ก็ วันจันทร์เนี่ยนะครับ เอาง่ายๆเลยถ้าราคาเนี่ยวิ่งลงมาแล้วยังไม่ถึงโซนตรงนี้แล้วกลับขึ้นไป ถ้าราคาไม่ได้ขึ้นจาก key level สำคัญหรือ demand supply zone ที่เป็นโซนสำคัญเนี่ยนะครับผมเขาเรียกเป็นการ พักตัวกลับขึ้นไป นะครับ แล้วก็มา mitigate ตรงนี้แล้วก็มีโอกาสที่ลงต่อ แสดงว่าอะไร แสดงว่า supply ยังคง respect อยู่ แต่ถ้า ราคาเนี่ยขึ้นจาก demand เมื่อไหร่ แสดงว่าอะไร แสดงว่า demand เนี่ย นะครับกลับมา control ตลาดได้แล้วนะครับผม ถ้าเราจะทำการ sell ก็ต้องรอ confirm ค่อนข้างที่จะ change of character ประมาณนี้เราค่อยเทรดนะครับให้ supply กลับมา control ตลาดอีกครั้งหนึ่งก่อน แล้วค่อยเข้าเทรดนะครับผม อ่ะแต่ถ้ามันขึ้นไปแบบโดดๆ แบบไม่ได้ขึ้นจาก demand เนี่ยเราก็สามารถที่จะหา setup ใน lower time frame M1 หรืออะไรก็แล้วแต่ไม่ต้องรอให้ชุดใหญ่เนี่ยเกิดการ CHoCH ก็ได้นะครับผมก็สามารถหาโมเดลการเทรดแบบลงมาได้ก็ มันจะเกิดการแบบ play safe อีกแบบหนึ่งนะครับผม โอเค ก็ 2 โซนนี้นะเพื่อนๆ2โซนนี้ราคานี้นะครับผม อันนี้ราคาหน้าโซนเฉยๆนะครับผม ถ้ามาแตะเมื่อไหร่ก็ ย่อเข้าไปใน 15 นาทีหรือ 5 นาทีเพื่อหาโมเดลได้นะครับ โอเค เราจะมาใน 15 นาทีกันนะครับผม 15 นาทีนะครับ เราจะเห็นได้ว่า internal นะครับ ก็ internal ก็คือโครงสร้างรองนะ เรามาดูโครงสร้างหลักก่อน โครงสร้างหลักยังไม่เปลี่ยนนะครับยังคงอยู่ที่เดิมเลยก็คือชุดนี้สวิงของ 15 นาทียังเป็นเซตนี้อยู่นะครับ ราคามา mitigate supply นะครับ แล้วก็เกิดการส่งผลให้ internal เนี่ยเกิดการ change of character นะครับผม โอเค เมื่อ internal เกิดการ change of character แล้วมาดูใน 15 นาทีว่าจะหาจังหวะในการเข้า sell ในระหว่างที่ราคาเนี่ยจะลงมาหา demand ได้ไหมนะครับผมก็จะมีโซน ชุดนี้อยู่นะครับ แต่ต้องรอ confirm นะครับผม มันค่อนข้างที่จะ ราคามีโอกาสที่จะกลับไป rebalance ได้เสมอนะ แต่ต้องรอ confirm นะครับผม โอเค ชุดนี้นะครับผม อ่ะ มี 2 ชุดนี้ นะครับ ถ้าราคาขึ้นมาเนี่ย ถ้ามีโมเดลการเทรดให้เราได้เข้าเทรดนะเพื่อนๆ ก็อาจจะได้ sell ชุดนี้ขึ้นมาปุ๊บ แต่ถ้ามันขึ้นมาแล้วมัน fail ลงสองโซนเนี่ยอันนี้มันจะเข้า gap เราเลยก็คือเรารออะไรเรารอมันเข้ามาใน flip zone ของ4ชั่วโมง flip zone 4ชั่วโมง ถ้าเรามา refine ตรงนี้ก็จะเห็น supply ชุดนี้ชุดหนึ่งเนี่ยบริเวณตรงนี้ ผมให้เป็นกรอบนี้แล้วกันชุดหนึ่งแล้วก็ ตรงไหนยังไม่เลือก ตรงนี้เลยเนี่ย แท่งทิ้งเลยแล้วกันนะ ผมว่าเป็นกรอบเป็น candle ตรงนี้ค่อนข้างที่จะกว้างก็คือชุดนี้นะครับ ที่ยังไม่เกิดการ mitigation มาก่อนนะก็จะแล้วก็จะเป็นชุดของชุดนี้ นะครับผม แต่ผมคาดการณ์ว่า ให้มันกลับบริเวณชุดนี้ก็พอนะครับผม ชุดนี้ก็พอ แต่ทีนี้เรามาดูอันนี้ก็คือแผน sell นะ แผน sell อันนี้คือโซนใน 15 นาทีนะครับ อันนี้คือโซนใน 15 นาที ชุดนี้ ทีนี้เหมือนกันครับ4ชั่วโมงก็รอในภายในโซนนี้ ถ้าจะ buy ใช่ปะถ้าจะ buy ก็ มุมมองการเทรดในฝั่ง buy เนี่ย จะรอให้ราคาเนี่ยมา mitigation ที่บริเวณ demand ก่อน แล้วเกิดการ change of character ก่อนนะครับ แล้วค่อยหาจังหวะในการเข้า B ขึ้นมานะครับ เพื่อมาหาอะไรเพื่อมาหา supply ก็ TP ประมาณโซน supply ที่ยังเป็น unmitigated zone อยู่ถามว่าเราเข้า sell ได้ไหมเราก็ต้องหาโมเดลการเทรดในฝั่ง sell กลับเหมือนเดิมก็เหมือนเดิมครับ Market Structure Shift อย่างนี้มาก็หาจังหวะ sell ได้เลยนะครับผมว่าประมาณนี้นะครับ แผนการเทรดในวันจันทร์นี้นะฮะก็ประมาณนี้นะฮะโอเค ก็สำหรับใครนะครับที่สนใจเทรดกับโบรกเกอร์ IUX นะครับผมก็สามารถสมัครใต้ลิงก์ในคลิปนี้ผมแปะไว้ให้เลยครับ IUX เนี่ยมีเว็บเทรดให้เราได้ใช้งานนะครับคือเว็บที่ผมได้ใช้อยู่นะครับในการวาดกราฟให้เพื่อนๆดูทุกสัปดาห์นะครับ แล้วก็มี support ไทยนะครับ คอย support แล้วตอบคำถาม 24 ชั่วโมงนะถ้าใครติดปัญหาอะไรสามารถทักไปหาแอดมินหรือ support ได้เลยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ